อยู่กับตากล้องนะครับ อยู่ที่บ้านทุ่งนานะครับ วันนี้เรา พามา ทาสีนะครับ เก็บ สีงานช่วงล่างอีกรอบนะครับ ของรถผม นี่นะครับ ก็จะทาตรงที่รอยเชื่อมนะครับ อันนี้ผมฉีดสีสเปรย์ไว้คร่าวๆบ้างแล้ว เหลือยังไม่ได้ถอดบังฝุ่นออก เพราะว่าจะต้อง ทาใหม่หมดช่วงนี้ พวกเหล็กพวกอะไร นี่ครับประมาณนี้ ใส่บังฝุ่น บังฝุ่นสั่งได้นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่พันแปดนะครับ เงาสองด้าน หนาประมาณเจ็ดมิลครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกว้าง กว้างเมตรยี่ครับตัวนี้ นี่ครับประมาณนี้จะส่ง นี่นะครับประมาณนี้เลยเผื่อใครสนใจ มันมีแบบบางกว่านี้ก็มีอยู่นะครับ แบบหนากว่านี้ก็มี เป็นงานสองด้าน ส่วนสีก็ทำสีเล่นๆครับ สีกระทะสีเอฟเฟกต์นะครับ เพราะว่าสีมันเหลืออยู่นิดนึง เลยเอามาฉีดเล่นครับ อันนี้ก็จะทาเก็บตาม ซอก นี่นะครับแต่น่าจะทาไหมหมดทั้งหมดเลยเลยครับของตัวเอง ทาไปให้เยอะๆหนาๆยิ่งดีครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับถ่ายให้ชมอีกรอบ แล้วก็มารีวิวเตะสองทำใหม่ด้วย นี่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมารีวิวตอนที่หลังเลย ประมาณนี้นะครับ ผลการทาสีก็ประมาณนี้นะครับของผม ก็ คร่าวๆนี่ครับ กันฝุ่นก็ถอดออกก่อน ฝุ่นนะครับ เนบทาให้ดูใหม่ ล้อสีเอฟเฟกต์มองไปมืดกว่า ผมว่าสีบอลเงินสวยกว่านะครับเพื่อใครจะทำ แต่ถ้าใครอยากชอบแนวนี้ก็ทำตามได้ครับสีเอฟเฟกต์ นี่ประมาณนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมีเงินก่อนค่อยซื้อลูกสูบเปลี่ยนใหม่ครับ ลูกสูบเสีย เบรกยังไม่ติดดี นี่ข้างหน้าก็ทาเก็บนิดนึง เอาน้ำมันสีน้ำมันทาเลยครับ ไม่มีสีสเปรย์นี่ครับ ทาให้ดูใหม่แค่นั้น จบครับ ง่ายๆ อันนี้จะเป็นเตะโซนะครับ เหล็กหนา ประมาณสิบมิลครับนี่ เก้ามิลถึงสิบมิลครับ ผมใช้ ยังดีครับ นี่ทำส่งอุบลครับนี่แหละ น้องเขาสั่งมาให้นี่จะประกอบไปเซตนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ เน้นเน้นเน้นประมาณนี้นะครับ ยังดี นี่ ใครอยากได้ก็สั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวทำจะส่งให้ครับ แล้วก็เหลือ ทำที่ ยึด ตัวเบรกข้างบนให้อีกอันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ พร้อมส่งให้ อันนี้ผมงานแรกผมคิดดู ตีราคาไปประมาณ ห้าร้อยครับรวมส่งนี่ ซื้อเหล็กมาสามร้อยค่าเชื่อมร้อยหนึ่ง ประมาณนี้ครับ แต่ว่าสามร้อยก็เหลือประมาณนี้ครับเหล็ก ได้ทำได้อีกอันหนึ่ง ลองทำดูครับงานแรกนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบขอบคุณครับ